มาแล้วก็มาตีฆ้องครับนี่ <laughs> เป็นสาวฝรั่งมาตีฆ้องครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> มาตีฆ้องนะครับ <laughs> เป็นกรุ๊ปทัวร์ฝรั่งเป็นบาร์ฝรั่งเป็นสาวฝรั่งนะครับ <laughs> โอ้เนาะมาเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับทุกคนนี่ครับ นี่สาธุสาธุ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาตีฆ้องนะครับสาธุสาธุก็ขอให้มีความสุขเด้อขอให้มีความสุขครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยมาแล้วก็ขอให้มาอีกเด้อ <laughs> อันนี้ก็เป็นฆ้องครับนี่ครับสาวฝรั่งมาตีฆ้องนี่ครับ โอ้โห วันนี้คนก็เยอะนะครับวันนี้ นี่ครับสาวฝรั่งครับโอ้ยนะพี่น้อง เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขครับ นี่ครับมาแล้วก็มาถ่ายรูปครับ
飛んでるから映るんだ。
อ้าว ก็พามาเดินทางเดียวกันเหรอวะ
นี่คือวัดโพธิ์นะครับทุกคนนี่ครับ มาครั้งใดก็ งดงามเสมอเนาะนี่ครับด้านนี้ก็เป็นพระมหาเจดีย์ศรีราชการนะครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเพิ่นก็มาเที่ยวที่วัดโพธิ์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ตั้งเจอที่จะมาลองถ่ายทำแบบมุมกว้างนะครับ นี่ครับเป็น พระเจดีย์ แต่วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนิดหน่อยวันนี้ท้องฟ้าหน้าฝนเนาะ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับพี่น้องถ่ายทำแบบมุมกว้างนี่สวยเนาะก็เห็นได้กว้างนะครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ บางคนก็จะเข้าไปที่ พระวิหารพระพุทธไสยาสน์ด้านในนะครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับ งามเพิงงามเพิงครับ โอ้โห คลิปนี้ก็ไม่ได้พามาดูนักท่องเที่ยวนะครับคลิปนี้บอนัสจะพามาดูวัดสวยวัดงามของไทยนะครับ อยากมาลองถ่ายทำแบบมุมกว้างนะครับนี่ครับ โอ้โหเมืองไทยนี้เต็มไปด้วยวัดวาอารามที่ สวยงามเนาะ ด้านนี้ก็ เป็นพระอุโบสถเราเข้ามาชมด้านนี้ก่อน นี่ครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ นี่อันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ ก็มีพระเจดีย์ครับ ด้านนี้ก็เป็น นักเรียนมาเรียนธรรมะเนาะนี่ครับ มาศึกษาธรรมะครับเป็นหนูน้อยเป็นนักเรียนนะครับ นี่ครับ มาเรียนธรรมะเด็กไทยสุดยอดจริงๆ โอ้โห ไม่แปลกใจเนาะทำไม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องมาที่วัดโพนะครับ โอ้โห อยากให้ทุกคนมาเห็นมากนะครับบารัตก็เชื่อว่าพี่น้องคนไทยหลายล้านคนเนาะก็อาจจะไม่เคยมาวัดโพนะครับ เชื่อว่าแบบนั้นนะครับ หลายล้านคนไม่เคยมาอย่างแน่นอนนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นชุดไทยแวบๆเมื่อกี้เห็นชุดไทยแวบๆเรามาดูกัน <laughs> นี่ เป็นสาวหมวย บ่าวตีแต่งชุดไทยครับโอ้โหนี่ทุกคนนี่ครับ นี่ตอนนี้บ่าวฝรั่งก็มาขอถ่ายรูปครับนี่ครับแต่งชุดไทย เป็นสาวจีนสวยๆนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ชุดไทยใครใส่ก็สวยเนาะนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าวนี่ครับ <laughs> โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆนี่ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โหสวยงามดั่งนางฟ้านะครับทุกคนนี่ครับว้าว โอ้โหสวยจริงๆครับ เป็นบ่าวจีนสาวหมวย โอ้โหสวยจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปวัดอรุณเนาะ โอ้โห คนถ่ายคลิปนี้มาบ่อยมากนะครับมาที่วัดโพบ่อยมากแต่มาครั้งใดก็มีแต่ความสุขนะครับ เราเข้ามาด้านนี้ก่อนอยากถ่ายทำแบบมุมกว้างดู เข้ามาแล้วก็จะเห็นพระมหาเจดีย์อย่างงดงามครับก็มีอยู่4องค์เนาะนี่ครับ มีอยู่4องค์นะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับงามเพิงงามเพิงครับ ปะเรามาด้านนี้กัน นี่ครับสาวจีน ตอนนี้ด้านในก็กำลังบูรณะเนาะทางเข้าด้านขวามือก็กำลังสร้างอะไรเอ่ย น่าจะเป็นศาลาอะไรสักอย่างนี่ครับ ด้านตรงหน้าขวามือนี่ครับ โอ้มาวันนี้ด้านในคนก็เยอะเช่นเดิมนะนี่ครับด้านในคนก็หลายครับทุกคนนี่ครับ นี่ มาครั้งใดก็คึกคักเหมือนเดิมเนาะนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาเหมือนเดิมครับ โอ้โห ตรงนี้บ่าวนัดไม่ได้มาร่วม2 เดือนนะครับ แต่มารอบนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเช่นเดิม ด้านพูนก็คือ หอพระไตรปิฎกนะครับตรงหน้านะครับ แต่มารอบนี้หอระฆังก็กำลังบูรณะเนาะก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับนี่ครับด้านนี้เป็นหอระฆัง นี่สาวจีนมา ตีฆ้องครับนี่เป็นสาวจีนสาวหมวยมาตีฆ้องนี่ครับ <laughs> สาวหมวยมาตีฆ้องนะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังเข้ามาครับบ่าวฝรั่งครับนี่ครับทุกคน สาวหมวย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปวัดอรุณกันเนาะคลิปหน้าเราไปวัดอรุณกันคลิปหน้านะครับ โอ้ วันนี้คนก็เยอะเหมือนเดิมนี่ครับ นึกว่าหน้าฝนจะไม่มีนักท่องเที่ยวแต่ก็ ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ แต่ถ้าคนไทยก็จะเข้าฟรีครับถ้าชาวต่างชาติก็เสียเงินนะครับ300 บาทครับถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ ไปเรามาชมด้านนี้ก่อนนี่ครับ ด้านนี้เป็นด้านทางเข้ามาด้านนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องฟ้าครึ้มเนาะ ถ้าฟ้าไม่ครึ้มคงจะดีนะครับถ้าฟ้าไม่ครึ้ม นี่ตอนนี้ก็กำลังเข้ามาครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ไอ้ มาเจอ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลทักทายว่าไฮ <laughs> นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับคึกคักเช่นเดิมนะครับการท่องเที่ยวของไทยครับนี่ครับด้านนี้เป็นมองซื้อโต ticket ด้านนี้เป็นประตูเข้ามานะครับ นี่ครับ300 บาทต่อ person นะครับถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่พี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเช่นเดิมครับ เมืองไทยเรื่องการท่องเที่ยวไม่มีวันซบเซาครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง คึกคักเหมือนเดิมนะครับมาแล้วก็มาตีฆ้องครับมาตีฆ้องนี่ครับเพื่อความเป็นมงคลเนาะ นี่ครับ มาปุ๊บก็ต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปปั๊บครับ แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่ง <laughs> ด้านพูนถ้าเฮาย้างออกไปก็จะไปทาง ท่าเตียนด้านนี้ เป็นทางออกไปทางท่าเรือท่าเตียนนะครับด้านนี้ ไปทางท่าเตียนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็กำลังบูรณะเนาะนี่ครับ มารอบนี้วัดโพก็ กำลังบูรณะหลายจุดนะครับ นี่ โอ้โห นึกว่าหน้าฝนนึกว่าหน้าฝนจะไม่มี คนมาเที่ยวแต่ที่ไหนได้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนเดิมครับทุกคนนี่ครับโอ้โหนี่ครับ คึกคักจริงๆนี่ครับ ตรงหน้าของทุกคนนี้คือชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เป็นคนญี่ปุ่นเป็นฝรั่งครับ นี่ครับเป็นบ่าวจีนหนุ่มตีสาวหมวยนะครับ มาแล้วก็มาตีฆ้องครับนี่ <laughs> เป็นสาวฝรั่งมาตีฆ้องครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> มาตีฆ้องนะครับ <laughs> เป็นกรุ๊ปทัวร์ฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งนะครับ <laughs> โอ้เนาะมาเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับทุกคนนี่ครับ นี่สาธุสาธุ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาตีฆ้องนะครับสาธุสาธุก็ขอให้มีความสุขเด้อขอให้มีความสุขครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยมาแล้วก็ขอให้มาอีกเด้อ <laughs> อันนี้ก็เป็นคล้องครับนี่ครับสาวฝรั่งมาตีคล้องนี่ครับ มาถ่ายคลิปวันนี้มาเจอปืนใหญ่อาร์เซนอล <laughs> สุขใจสุขใจ ทีแรกตั้งใจจะพามาชมวัดนะครับมาเบื้องความงดงามเอาไปเอามาก็ได้มาเบื้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง การขึ้นไปก็ต้องเอารองเท้าใส่ถุงนะครับเอารองเท้าใส่ถุงนะครับทุกคน มารับรองเท้าใส่ถุงด้านนี้นี่ครับ นี่ครับมารับรองเท้าใส่ถุงแล้วก็ขึ้นไปเที่ยวชมด้านในนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟสตาร์บัคอ๋อด้านนี้เป็นร้านกาแฟอเมซอนโอ้ยนอนึกถึงแต่สตาร์บัคนี่ครับด้านนี้เป็นคาเฟ่อเมซอนนะครับ ไม่ใช่คาเฟ่อเมซิ่งนะครับเป็นคาเฟ่อเมซอนนี่ครับ ราคาก็ไม่แพงไม่แตกต่างจากข้างนอกนะครับ มาวันนี้เราขึ้นไปด้านบนเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มาร่วม2 เดือนต่อไปจะขอพาขึ้นไปชมนะครับ ขอตัวไปรับถุงใส่รองเท้าก่อนนะครับ
小心爬行，人多的地方包包尽量往前推，人多的地方尽量往前推。
เข้ามาแล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยเนาะวันนี้ก็แทบจะไม่มีคนไทยหรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเป็นสาวฝรั่งนะครับทุกคน โอ้โหนึกว่าจะไม่มีคนมาเที่ยวในช่วงหน้าฝนเนาะ นี่ครับ พระพุทธไสยาสน์ครับ โอ้โห วันนี้คนก็เยอะนะครับวันนี้ ตามต้นเสาก็จะเป็นรูปดอกไม้นะครับ เป็นภาพเขียนรูปดอกไม้ครับ ตามฝาผนังก็เป็นรูปภาพครับ ไปวันนี้เราเดินชมกันครับวันนี้ นี่ทุกคนนี่ครับ สาธุสาธุวันนี้ก็มาถ่ายทำ YouTube คลิปนี้ก็ขอถวายเป็นพุทธบูชานะครับสาธุสาธุ เป็นสีเหลืองทองเนาะ เป็นสีเหลืองทอง พี่ฟังเสียงพูดไม่มีคนไทยเลยนะครับ <laughs> ไม่มีคนพูดไทยเลยส่วนมากก็เป็นฝรั่งเป็นคนญี่ปุ่นครับนี่ครับเป็นสาวฝรั่ง นี่ครับสาวฝรั่งครับโอ้ยนะพี่น้อง เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขครับ นี่ครับมาแล้วก็มาถ่ายรูปครับ แต่ด้านนี้ก็กำลังบูรณะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็กำลังบูรณะ น่าจะเป็นการระบายสีใหม่เนาะนี่ครับด้านนี้ นี่สาวฝรั่ง <laughs> ด้านทางเข้าคนกันหลายครับ ตอนนี้ฟ้าร้องตอนนี้ด้านนอกฟ้าร้องโอ้ยเนาะมาถ่ายคลิปหน้าฝนฝนตก ก็จะไม่ขอบรรยายมากเด้อขอให้ทุกคนได้ รับชมภาพเอานะครับ ให้ภาพเล่าเรื่องครับนี่ครับมาต่อแถวถ่ายรูปครับ มาต่อแถวถ่ายรูป
お互い取りましょう。
ส่วนมากก็เป็นฝรั่งเนาะที่มาวัดโพธิ์นี่ครับส่วนมากนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านฝ่าเท้าครับด้านนี้ มาถ่ายรูปนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ด้านฝ่าเท้าเนาะ ก็มี รูปมงคล108นะครับ เป็นลายก้นหอยครับ นี่ พระพุทธไสยาสน์ เราก็ไหลไป ไหลไปช้าๆ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เป็นรูปมงคล108นะครับมีเทวดามีพระอินทร์ครับนี่ครับ เป็นรูปมงคล108นะครับ ลายก้นหอยนี่ครับ มีช้างครับ โอ้โหงดงามจริงๆนี่ครับ ก็ เป็นมุกสีขาวเนาะนี่ครับ เป็นมุกสีขาวนำมาประดับนะครับนำมาตกแต่งนำมาประดับเป็นเทวดาเป็นช้างเป็นพวงมาลัยเป็นบาตรนะครับ นี่ครับทุกคน มุกสีขาวครับคนไทยนี่สุดยอดจริงๆเนาะ แบบนี้ไม่มีใครทำได้นะครับแบบนี้ มาแล้วเพิ่นก็มาทำบุญครับนี่มาถวายเงินครับนี่ครับ มาถวายเงินนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาถวายเงิน เป็นภาพที่งดงามมากครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ มาเที่ยววัดโพธิ์แล้วก็มาทำบุญถวายเงินครับ โอ้โห ขอเชิญนะครับขอเชิญ FC ทุกคนนะครับที่ไม่เคยมาวัดโพเนาะ ขอเชิญนะครับขอเชิญให้มาทำบุญนะครับขอให้พาคุณพ่อคุณแม่มานะครับ มาเที่ยวชมมาทำบุญสักครั้งในชีวิตนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาไกลครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วก็มาทำบุญพร้อมนะครับนี่ครับ มาถวายเงินนะครับ สาธุสาธุครับ นี่เป็นมาถวายเงินครับสาธุสาธุ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาทำบุญ ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ปะเราออกไปด้านนอกกันไปชมบรรยากาศแถวรอบนอกเนาะ โอ้โห ออกมาแล้วคนก็เยอะ ด้านหน้าคนก็หลายครับพี่น้องครับป๊าดนี่ครับ ด้านหน้านี้เต็มเต็มครับนี่ครับ ด้านหน้าเยอะจริงๆครับโอ้โห หน้าฝนก็มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยววัดโพครับนี่ครับ สุขใจจริงๆวันนี้ ได้มา วัดโพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห่างหายไปร่วม2 เดือนเนาะวันนี้ก็กลับมาใหม่แต่มาแล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนเดิมนะครับนี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับ โอ้ยเนาะสุขเจอสุขเจอครับ มาตีคองนี่ครับ นี่สาวฝรั่งก็กำลังเข้ามา โอเคนะครับวันนี้ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อ วันนี้ทีแรกตั้งใจ จะพามาชมความงามของวัดนะครับ เอาไปเอามาก็ได้พามาชม ภาพบรรยากาศของการท่องเที่ยวเนาะ ด้านนี้ก็เป็นน้ำตกครับด้านนี้นี่ครับ ไหลจากครับ โอเคเนาะต่อไปต้องขอตัวกลับบ้านนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย